ใกล้ไปอีกได้บ่แม่นหันขี่เลยไปอีก
เออ สวัสดีจ้าวันนี้ Farang Fang Kong พาพ่อแม่พี่น้องขึ้นภูอีกแล้วจ้ะ ขึ้นภูตามล่าหาผัก พูดนะ นี่เทิงนี่เทิงภูนี่ผักตำนินกับอัน ผักอันนั่น ผักอัน โอ้ยผักเสียนแล้วผักอันผักอันอยู่ยังกระบออก นี่ อยู่ไหนล่ะจ้ะ พูดน่ะแอร์เขาจะขึ้นได้จังไดภูน่ะเขาขึ้นทางนั่นปะขึ้นเบื้องทางนั่น ทางนี้มันฝนมันสิลื่นเนาะ
นี่นะมัน
เออปะขึ้นไป อุ้ยนี่เด้ตำลึงน่ะแอร์เด้เด้
เอาละแม่นี่
เด้เด้ นี่นี่นี่ นี่ตำลึงออกแล้วจ้ะนี่ นี่ นี่เก็บตำลึง เอาถุงมาใส่ นี่ ผักเสียนนี่สิตั้งซากลากอยู่นี่ละแอร์
บ่
ยังบ่ขึ้นบ่
บ่บ่ยังอีกยังบ่ทันได้
นี่ มองมองนั่นนะคะผักเขียวก้อนมูเนาะ
เออ
มองหันเขียวมองนี่พอบ่มี
มองแถวคุณยายส่วนก็เคยไปเอาน้ำเหล้ากับยายเนี่ย
เออ นี่จ้ะ ปลาผักเสียนเฮาตรงนี้บ่ขึ้นเลย นี่ ผักตำนินอยู่เทิงพุ่นจ้ะมันสิพาไปเอาผักตำนิน
เอาคันมึงสิเอาถุง
อ่ะยัดใส่หันไว้ก่อน
จำว่าได้หลายผู้กระทงเฮาบ้านนะ
เออ ถุงห้าวยังนี่
อืม
นี่นี่ผักอันนี้ก็กำลังออกแตกยอดนี่ แต่ต้าอันมะแล้วมักนี่ป้ามะแล้วมักแล้วเอาไปกินลวกนี่ผักอันนี้แซ่บเออ
โอ้ ยอยู่แถวอันน่ะกูสิเก็บให้แถวบ้านแม่อังทวด
โอ้คัน
มันขึ้น
ยามมันออกอยู่ใส่กระหลายดอกผักอันนี้นะ
เออ บ่อึดแต่กูบ่เก็บเก็บไป
เฮ้ยแอร์ทั้งไหนเสียวได้ผักตำนินพุ่นน่ะหลายแท้หลายว่า
ไปสิขึ้นได้มันเหมือนไปเลย
ปาดขึ้นบ่ได้
น้ำในปีกแขน
บ่มีน้ำแต่ว่า
ยานมันมืนลงมามันเคาะสูง
มันก้าวขาขึ้นบ่ได้นี่แม่
อืม
บ่มื่นดอกมองนี่นะ
แต่ว่ายอดมันงามหมกอยู่
เนาะ
อืม
ป้าดพุ่นน่ะผักตำนินจ้ะ ตำนิน งามได้งามว่าหมองนี่นะ <coughs> โอ้ยปักดง <coughs> โอ้ยปักดงปะ ขอโทษขออภัย พุ่นน่ะ ป้าดผักกำลังออกเนาะ
แต่แถวเพิ่นแถวเพิ่นเพิ่นบ่ทันออก
ไปย่างขึ้นภูน้ำกันจากพูนทั้งหลัง
งามดอกไม้
ดอกไม้ก็งามขนาด นกเนกบรรยากาศถึงภูของเฮา
มันซื่อๆเฮาจัง
มันฝนตกคนเลยหนีเบิดนี่นะ คันบ่ฝนนี่นะ คนเต็มสวนนี่นะ คนมาเล่นมาออกกำลังกาย งามบ่จ้ะบรรยากาศเพิงภู แต่ว่าเมื่อยค่ะเมื่อยเมื่อย โอ้ยอดหยังวะกำลังแตกยอดพูนน่ะ ยอดหยังวะ วิเฮา สิจามอีกแล้วดิบัดนี้ <coughs> โอ้ย ตะกี้เขาบ่ตัดต้นไม้หม่องนี้นะแอ
อืม
พาผักตำนินเบิดนี้น่ะ
ก็แม่น
<laughs> นี่เขามาตัด นี่ได้แมนบ่ นี่เขามาตัดละ
มันมีมันมีบางเข็มบัดนี้
อืม บ่มี ไปให้พี่เฮา เมื่อกี้มันปลาผักตำนินหม่องนี้ โอ้ยดอกไม้งามบ่
งามมันติ
งามเนาะ
นี่คือดอกอันของเวียดเลี้ยงดอกโป๊ะของเฮาจริง
ใบใบแล้วเอาใบหลายๆนี่ก็งามเนาะ
สีเหลือง
อืม นี่จ้ะ นี่เขามาเบิ่งผักตำนินของเฮา ต้มจืดก็แซ่บจ้ะผักตำนินน่ะ ต้มจืดลวกกินกับน้ำพอกน้ำพริกแซ่บเบิด นี่ เอามีอยู่แอ มีอยู่ เด้ กำลังขึ้น มือนางก็ล่าวเข้าไปรถดิ แล้วนางก็คันก่อนหมู่ เด้ โอ้ยงาม อ่ะ จับเด้อโอ้ยอย่าพึ่งเด้อ